วันตุเต
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
สำลีพามวลครับเคยล่าสุโขทัยครับ
นาคสุขี
นาคสุขี
พาพี่พี่น้องมาอยู่ที่วัดชัยอุดมครับ
ภวันตุเต
ภวันตุเต
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับพา
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
พี่พี่น้องมา
นาคสุขี
ชมพิธีทำขวัญนาคเบิง
สุขี
พิธีทำขวัญนาคนะครับอยู่วัดชัยอุดมนะครับ
โอภคะเล
สา
ผมอยู่นี่ช่วงในขั้นตุอนของการ
ธ
ทุ
เวียนเทียนรอบนาคนะครับ เวียนเทียนรอบนาคนะครับผมตอนนี้อยู่ที่วัดชัยอุดมนะครับ บรรยากาศครับของการ เวียนเทียนรอบนาคสามรอบนะครับ บรรยากาศนะครับเวียนเทียนรอบนาคสามรอบนะครับ พาประชมครับปีพาดครับ ทุ่งเสลี่ยมครับ
เสียงตะพล ปะแห่งขึ้นสาธุการ
ในขั้นตอนเวียนเทียนรอบนาคนะครับผม
กอง กังวาน
เวียนเทียนรอบนาคครับ
ไป ทั่วลานปรำพิธี สิบนิ้วประนม จะรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวันชั้นฟ้า ลงมาสถิต ให้ สำเร็จ ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคาใต้พระสุธา
เวียนเทียนรอบนาคครับเวียนเทียนรอบนาคนะครับ
ชลา เช
เวียนิเทียนรอบนาคครับทำขวัญนาควัดชัยอุดมครับ
ญนารายณ์ ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงทรัพย์เชิญทศพเจ้า ลงกา เชิญแม่ อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกา ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเพียงเสียงทายนั้นจง บันดาล ข้า บังบัน อย่าพลานมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตัดสายแสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไรอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเพียงเสียงทายนั้นจง บันดาล ข้า บังบัน อย่าพลานมากล้ำกลายเสียงเทียนจง สว่างดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับรัดลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ
ในช่วงบรรยากาศครับเวียนเทียนรอบนาคครับสามรอบครับผม
ปลายเทียน
พิธีทำขวัญนาคครับอยู่วัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม อยู่ในช่วงพิธีครับเวียนเทียนรอบนาคนะครับทำขวัญนาคครับ วัดชัยอุดมครับ
พระคุณของแม่อย่าแพ้เปรียบปราน แม่ทุกแม่ทรมานแม่ตรมตาเลี้ยงเพียงดวงใจ ยากในในหา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเธอ ทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกพี่ถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนผมไว้ เพียงได้แม่แกไม่แก ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้น คงไม่มี ลูกอยู่ในครันแม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟ้า แม่ทนทุรนทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แหวนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเรานี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด แหวนเพลงกล่อมแม่ยอมตู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเรานี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ใด เอาแม่บ้านขอแซมบ้ามากินเนาะอาจารย์สักสมุหเพลงก็แล้วกันครับเนาะ ตามคำขอของแม่บ้านครับ
ขอบคุณนะครับมารับชมคลิปหน้าเจอไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
ว่าขอแซมบ้า